สวัสดีครับเดอะแม็คปูนด่วนครับผม วันนี้เช่นเคยครับ รอบบ่ายเทลีนครับถนน340ครับ คันละ5คิว3คันครับ เทเหลวแบบทะเลเลยครับลีนครับ อันนี้ก็ เชิงสะพานทางลงนะครับ ข้ามคลองบางขุนศรีครับ ขวามือก็โรงงานเถ้าแก่น้อยครับนี่ครับ ตรงนี้ครับ โรงงานเถ้าแก่น้อยครับ ตอนนี้5539ก็เทอยู่ครับ5938ก็รออยู่ครับ คันนี้แหละครับคันผมขับนี่ครับ ดูท่าแล้วจะได้เฉพาะลีนแหละครับ สเต็งนกได้ครับ สลับกันเทไม่รู้ช่างเขาคุยกันยังไงครับ ได้ลีนก็ดีแล้วครับ เอาเหลวเหลว สบายสบายไม่ต้องปาด ไปใกล้ไม่ได้ครับรถคันนี้ครับกระเด็นครับ ใครอยู่ข้างล่างก็เรียบร้อยครับหัวเละหมด ยางรองมันนะครับยางรองคอ มันสั้น เดี๋ยวผมไปต่อรางแป๊บหนึ่งครับ5คิวนี่เยอะนะครับ สงสัยผมต้องได้ไปเทล็อกหน้าครับล็อกนี้น่าจะเต็มแล้ว แต่เตี้ยนี่ว่าเปิดกระจกเลยนะเขาห้องเว้อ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 ให้เดินนาก็ว่าเดิน นั่นแหละครับ ผมเทล็อกที่ 2 ครับ เรามาเริ่มเทกันบล็อกที่ 2 เลย โอเคนะครับ สวัสดีครับผม